สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาเจอกันในโอกาสพิเศษนะครับ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับชีวิตของข้าราชการครูเปรียบเสมือนเรือจ้างที่จะวางพายละนะครับ จะเกษียณอายุในใกล้ๆนี่แหละ นั่นก็คือคุณครูธวัชบุญกล้านะครับ คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านะครับ ซึ่งจะได้เกษียณในปีนี้นะครับ ในการสัมภาษณ์วันนี้ขออนุญาตเรียกพี่ต้อยนะครับ สวัสดีครับพี่ต้อย
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อืม
<laughs> พี่ต้อยนี่ใกล้แล้วนะใช่ไหมครับอีกอ่ะอีกไม่กี่วันใช่แล้ว
ใช่ใช่อีกไม่กี่วันเอง อืม
ดังนั้นอ่าวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันนะครับว่าการทำงานของพี่ต้อยเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ต้อยแนะนำตัวเองก่อนเลยครับผม
อ่าได้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับนะครับผมนายธวัชบุญกล้านะครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านะครับเกิดที่บ้านสนามคลี
ที่ที่พี่สุ
ตำบลสนามคลีอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
ครับ เอากล้วยกล้วยอะไรนะกล้วยตากอร่อย
กล้วยตากกล้วยตากกล้วยตากลูกแม่น้ำน่านทีนี้ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับนะก็คือย้ายเข้ามาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ
ครับ ครับ
ย้ายเข้ามาอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลก
อ๋อย้ายจากบางกระทุ่มมาอยู่ที่อำเภอเมือง
ใช่ พิษณุโลก
ครับครับ แล้วคราวนี้พอที่พี่ต้อยได้เข้ามาที่อำเภอเมือง การศึกษาก็เริ่มจากที่อำเภอเมืองหรือที่อำเภอบางกระทุ่มนู่น
ที่อำเภอเมืองที่อำเภอเมือง
อ๋อครับผมขออ่ะให้พี่ต้อยแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของประวัติการศึกษาของพี่ต้อยเลยครับผม
ครับสำหรับประวัติการศึกษาของผมนะครับในระดับประถมศึกษา
ครับ
ก็เริ่มเรียนอยู่ที่โรงเรียนนวลนรผลพิทยา
ครับ
ชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป เจ็ด สมัยนั้นปเจ็ด
ปเจ็ดอ่าใช่ใช่ปเจ็ดครับ
ในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
ถึงสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
หลังจากนั้นแล้วก็เข้าไปศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม
ครับ
ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม
อ่า
ในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ ครับ
แล้วก็ไป ศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
อ่ะ
คณะ
เรียกว่า
คณะคณะโยธา
คณะโยธา
แผนกช่างก่อสร้าง
เป็นนายช่างเพื่อที่จะจบมาเป็นนายช่าง
ใช่ ใช่หวังว่าอย่างนั้นนั่นคืออนาคตนะครับนะที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก
อ๋อ <laughs> ครับ ครับครับ
ในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ครับ
ถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับครับ
แล้วก็ระดับปริญญาตรีนะครับในการศึกษาบัณฑิตนะครับเอกปฐมศึกษา
ครับ แสดงว่าตอนนี้เริ่มเบนเข็มจากนายช่างละ
เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าอะไรอ่ะ
ครับ
มาเป็นครู
อ๋อครับผมครับ
มาเป็นครูแล้วไม่มีวุฒิครู
ครับครับ
ก็เลยไปศึกษาต่อนะครับที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก
ครับ อ๋อมนมาเล่นในสวนใหม่ปัจจุบันใช่ไหมครับแต่ก่อนเป็นมสวครับผม
มสว เรียกมสวนะครับในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสองพันพันห้าร้อยสามสิบ
อ่า
ที่ไปเรียนเพราะว่าไม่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 มีวุฒิครูไง
ครับครับ
มาเป็นครูไม่มีวุฒิครูมันไม่ได้
ก็เลยต้องไปเพิ่มอาวุธครูครับ
ใช่อ่าแล้วก็มาใช้วุฒิขอใช้วุฒิ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติทางด้านการศึกษา
หลังจากที่การศึกษาเสร็จแล้วคราวนี้มาพูดถึงประวัติการรับราชการบ้าง
ครับผมครับ
ครับผมว่ามี เริ่มยังไงนะครับจะได้เล่าสู่น้องๆแล้วก็ ทุกคนฟังนะครับตอนนี้
ครับสำหรับประวัติการรับราชการนะครับนะก็บรรจุครูครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่
ครับ
สิบแปด กรกฎาคม
ครับ
พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครูสองโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์
ครับ
ตำบลผาสามยอดอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
อืมครับ ครับ
นะครับผู้บริหารท่านก็คือนายพดุงแสงสว่าง
ครับ
อยู่ที่นี่หนึ่งปี
โอ้ไปมัน
เป็นโรงเรียนที่ประทับใจมาก
เป็นยังไงบ้าง
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ในระหว่างที่ไปรายงานตัว
ครับ
ด้วยความไม่รู้เนาะ
ครับ วันแรกว่างั้นเถอะวันแรก่ที่เริ่มรับราชการที่นี่
ก็ ใช ใช่เดินทางไปรายงานตัวปรากฏว่า
ครับครับ
นั่งรถจากบ้านเราไปลงที่จังหวัดเลย
ใช่ ใช่
นั่งรถจากจังหวัดเลยไปลงที่เอราวัณ
อ่าครับ
อ่าเอราวัณปัจจุบันแต่ก่อนมันเป็นตำบลครับตำบลเอราวัณใช่ปัจจุบันเป็นอำเภอ
ตำบลเอราวัณใช่ไหมครับ
แล้วก็นั่งรถสองแถว
อ๋อ ใช่
จากเอตลาดเอราวัณ
ใช่ เพื่อที่จะไปที่โรงเรียน
ไปที่โรงเรียน ใช่แต่ปรากฏว่าไอ้รถเข้าหมู่บ้านอ่ะมันหมดแล้ว
ทำไมจึงหมด
ก็เขาวิ่งเที่ยวเดียวไงแล้วเราไปมันเกินเที่ยงไง
เอ๊ะผมว่าสมัยก่อนมีรถหนึ่งเที่ยวนี่ถือว่าหรูแล้วนะ
โอ้โห ก็คือนั่งรถ
<laughs> มีเที่มีเที่ยวเดียวใช่ไหมแล้วเป็นไงมันมันมันหมดไปแล้ว
เที่ยวเดียวครับ หมดครับตกรถทีเนี้ย
หมดครับตกรถครับผม
ก็เลยต้องนั่งรถจากไอ้ตรงไอ้สามแยกไอ้ตลาดเอราวัณเนี่ย
ใช่
เข้าไป ไปลงที่อุดร ระหว่างอุดรกับไอ้ตัวไอ้
โรงเรียน
อ่ามันเขตติดต่อกัน
หมายความว่า มันเป็นชายแดนว่างั้นเถอะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนชายแดนระหว่างจังหวัดเลยกับจังหวัดอุดร
ใช่ ใช่ครับ
โอ
อ่ามันติดต่อกัน
้ อือหือครับ
ก็ไปลงที่อุดรแล้วก็เดินผ่าทุ่งนา
ครับ ใช่
ลุยป่าข้าวโพด
เอ๊ะผมว่าน่าจะจับหอยจับปูไปแล้วเนี่ยอะไรอ๋อ
แล้วก็ไปถึงโรงเรียน
ครับ
ค่ำพอดีครับ
เออ
คุณครูก็บอกไอ้ครูใหม่มันไปไหนแล้วเมื่อไหร่มันจะมา
ก็คือ
เขาก็รออยู่
ใช่ไหมครับโอ
ไปรายงานตัวโหนั่น้คือประทับใจที่สุดนะครับลุยป่าข้าวป่าข้าวโพด
ครับโอเค ครับแล้วไปกับใครบ้างนะครับช่วงที่ไปรายงานโอ
ไปกับญาติครับไปกับญาติสองคนถ้าผม้ไปคนเดียวผมก็คงแย่นะครับ
ผมก็กะว่าจะถามเหมือนกันว่าเอ๊ะไปคนเดียวหรือไปยังไง <laughs> ครับผม
อพอดีมีเพื่อนไปครับก็ไปอยู่ที่นั่นหนึ่งปีพอดี้
โอ ประทับใจตรงนี้ด้วยอืม
ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วก็ได้โอกาส
ครับ
ขอย้ายสับเปลี่ยน
ครับ
กับคุณครูที่อยู่โรงเรียนบ้านเกี่ยวเตา
เพื่อที่จะ
ขยับเข้ามาใกล้บ้านหน่อย
ขยับเข้ามาใกล้ตัวหล่มเก่าเรานี่แหละ
ใช่ เนี่ยอยู่ตรงอะไรนะตรงบนญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อมันอ๋อแถวนี้ใช่ไหม
แถวทุ่งเทิงนี่แหละครับ
เก่งตาวเอ๊ะครับผมอืม
อ่าแก้วเตาแก้วเตา
แก้วตาวอ๋อ
ครับก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านแก้วเตานะครับนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคม
อ่า ใช่
พศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับในตำแหน่งครูสองนะครับนะก็มาอยู่ที่นี่ได้หนึ่งเดือน
ครับ
แป๊บเดียว
หนึ่งเดือนเองตรงนั้นหนึ่งปี
ใช่ ครับ
อันนี้มาหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
แล้ว
ย้ายอีกแล้ว
ย้าย
ย้ายเพราะอะไรเพราะดีมาสอบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไว้
เพราะ ครับ
บัญชีสองพอก็เรียกบรรจุ
อ๋อมาสอบมาสอบเราได้แล้วก็ขึ้นบัญชีไว้
ได้ ใช่
แล้วเขาเรียก
เรียกบรรจุ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมารายงานตัวแล้วก็ย้าย
ย้ายโอน
ย้ายโดยการสอบ
อ่า
มาบรรจุอยู่ที่ โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ในตำแหน่งครูสองเขาค้อนี่ใช่แต่ก่อนนี้เป็นกิ่งเป็นกิ่งเขาค้อครับนะ
ที่ ที่เขาค้ออ่าที่เขาค้อ อ๋อเป็นกิ่งอำเภอเขาค้อครับ
อยู่ที่บ้านห้วยขอนหาดนี่ห้าปี
ครับแล้ว
ห้าปี ในระหว่างที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ถือโอกาสไปเรียนต่อ
ครับ อ๋อช่วงที่เรียนวุฒิครู
ใช่ระดับปริญญาตรีอ่ะ
โอ้ เที่ยวเรียน
เที่ยวเรียนครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยต้องมานั่ง
ขึ้นรถเออนั่งรอรถเหรอ
รอรถใช่ที่ตรงไอ้สามแยกแคมป์สน
แล้วไปถึงที่พิษณุโลก
แล้วก็ไปเรียนที่พิษณุโลกห้าโมงเย็น
ทไวไลท์
ใช่ภาคสมทบ
<laughs> โอเคผมได้ยินชื่อไอ้อะไรเขาเรียกทไวไลท์กันอยู่โอ้
ทวายร้าย
อ๋อทไวอ๋อทไวร้ายทไวร้ายอืม
ทวายร้ายครับ ออกจากโน่นก็ประมาณสักสองทุ่มกว่า แล้วก็เดินทางกลับบ้าน
กลับ บ้าน
แล้วกว่าจะมาถึงบ้านครับในระหว่างเส้นทางมันก็มีเนาะ
ใช่
ฝนตกมั่งอะไรบ้าง
ครับครับครับ
กว่าจะถึงบ้านก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะครับเที่ยวเรียนอยู่นี่สองปีครึ่ง
เท่าสองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
อืมสุดยอด
จริงๆเขาเรียนกันสองปีแต่ผมเรียนสองปีครึ่ง
ครับ รักสถาบัน
อ่ารักสถาบันจริงๆไม่ใช่ไม่เก่งหรอกครับนะเผอิญว่าผมไม่มีวุฒิครูก็เรียนต่อไปอีกหนึ่งเทอม
<laughs> ครับ อ๋อ คือคือเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่ครับเพิ่มวุฒิครูไปอีกหนึ่งเทอม
ครับครับ
ก็เลยจบช้าช้าไปกับเขา
อ๋อใช่ครับ
หนึ่งเทอมแต่ก็รับปริญญาพร้อมกันครับ นั่นก็คือไอ้ที่โรงเรียนบ้านเทอมขอนหาด
<laughs> ใช่ใช่ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เลยขอย้ายลง
ครับ
ย้ายลงอีกแล้ว
อ่า
นะครับต้องการอยากเข้ามาใกล้บ้าน
ถูกต้องครับก็เพื่อจะดู
อ่าเข้ามาใกล้บ้านเนื่องจากว่าตอนนั้นมีอะไรมีครอบครัวแล้ว
ใช่แล้วก็คือ
อ่าแล้วก็มีตัวน้อยๆอยู่
อ้า
คนนึง
ยใช่ไหมครับ
ก็เลยต้องกลับมาบ้าน
ครับผม
นะครับก็ย้ายมาที่โรงเรียนมัธข้าม
โอ้ใกล้เกือบใกล้เลยเกือบใกล้แต่ตอนนั้นก็คงจะ
ตำบลหินฮาวครับตำบลหินฮาว โอ้ลำบาก
ลำบากอยู่นะครับ
ฝนตกนี่อย่าไปเลยครับ โอ้โหขนาดมอเตอร์ไซค์นี่ต้องเอาอะไรนะเอาไม้แคะล้อ
<laughs> โอ
เป็นทาง้ลูกรังครับเหนียวมากฝนตกนี่ลองรถติดไปลำบากครับนะก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าข้ามนะครับในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
รถติด ครับ ครับ
นะครับนะอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าข้ามนี่สี่ปี
ครับแล้ว
สี่ปีขอย้ายอีกแล้ว
ได้
ได้ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านน้ำขอบ
มาชิดถนนใหญ่ตรงนะเส้นหินฮาวอะ
มันก็ขยับอีกหน่อยมันก็แตกต่างกันประมาณสักไม่ถึงกิโลมั้ง
ใช่ไหมเพราะว่าทางทางท่าข้ามไปทางด้านนู้น
ใช่ ใช่
แต่ว่าน้ำขอบนี้เขาจะตรงนี้เองหินฮาวนี่แหละอ่า
อ่าเลยหินฮาวไปแล้วก็ลัดเข้าไปครับข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับประมาณสักไม่ถึงกิโล
ใช่ ใช่ใช่เลี้ยวซ้าย ใช่ใช่
นะครับมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำขอบนะครับนะอยู่ที่นี่นะหน่อย
ครับ
สิบเก้าปี
โอสิบเก้าเลขสวยนะครับเนี่ย <laughs> เก้าเลยคันนี้
อ่าเลขสวยเลขสวยครับนะ อ่าผมเอาเอาเลขเอาลงท้ายด้วยเก้าไม่ไม่ขึ้นเก้าก็ลงเก้า
อ่า
พอหลังจากนั้นแล้วก็ขอย้ายตนเอง
ครับ
ย้ายอีกแล้ว
ครับ
นะมาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า
ครับ
ในเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
อืม
ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
ก็ได้เจอผู้ท่านผู้บริหารสองท่าน
ครับ ครับ
ท่านแรกก็คือท่านผอ.สมพงษ์คงคำ
ครับอ๋อ
ท่านที่สองก็คือท่านณัฐ เล่นยศ
ปัจจุบันนี้เลยนะครับท่านผอนัทครับผมอ๋อใช่
ใช่ครับผม ใช่ใช่ เอ่อนับตั้งแต่มาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะครับจนถึงวันเกษียณ
ครับ ครับ
วันที่สามสิบเนี่ยอยู่ที่นี่ก็ประมาณเก้าปี
การทำงานคราวนี้พอเวลาที่ย้ายที่ต่างๆใช่ไหมครับ การทำงานของเราก็จะมีแนวคิดมีหลักคิด คือพี่ต้อยเนี่ยมีหลักคิดในการทำงานหรือแนวแนวทางในการทำงานอย่างไรบ้าง จะได้บอกเล่าให้กับน้องๆนะครับ เพื่อนร่วมงานทุกคนได้ได้รับทราบกันครับผม
ครับสำหรับหลักคิดในการทำงานหรือในทางในการทำงานของผมนี่ไม่ยุ่งยาก
ครับ
ไม่มากไม่มาย
ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับทำทำวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ที่ผ่านมาต้องเป็นยังไง
เพราะถ้าถ้าทำวันนี้เพราะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไง
ก็ก็ก็ต้องต้องดีใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ดีที่สุดแล้วครับ
ก็ต้องดีใช่ไหมครับ ใช่
ก็
แล้ววันถัดไป
ก็
ก็วันนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกวันเป็นยังไงครับ
ครับ ดี
ดีหมด
โอ้ใช่ไหม
นะนี่คือหลักการคิดใช่ง่ายๆครับ
คือ ครับ ถ้าเราทำดี วันพรุ่งนี้ก็ต้องดี
ใช่
ที่ผ่านมาก็ต้องดีสิเพราะเราทำดี
ใช่
ถูกไหมครับโอ้
นะนี่คือหลักคิดของผม
ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ในชีวิตข้าราชการนี่รวมแล้วเท่าไหร่นะครับเนี่ยตั้งแต่เริ่มบรรจุมาเนี่ยก็คือสามเดี๋ยวผมลบ
เท่าไหร่นะ
สาม <laughs> ผมลบสามสิบแปดปีครับสี่เดือนโอ้ผมลบ
สามสิบแปดปี สี่เดือน แล้วก็ยี่สิบสอง
อ่าใช่ใช่ผมเขียนไว้ยี่สิบสองวันครับผม
ยี่สิบสองวัน อ่านั่นคือ
เนี่ย
อายุราชการทั้งหมด
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทั้งหมดเลยสามสิบแปดปีสี่เดือนยี่สิบสองวัน
อ่าใช่ครับสามสิบแปดปี ครับ
คราวนี้พี่ต้อยเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มรับราชการเนี่ยมีความภูมิใจยังไงบ้างในชีวิตข้าราชการครูของเราเนี่ยครับผม
ครับสำหรับความภูมิใจในอาชีพครูนะครับนะก็เนื่องด้วยว่าครอบครัวของผมนั้นรับราชการครู
โอ้ครับผม
มีคุณแม่เป็นครู
คุณแม่เป็นครูครับ
ใช่มีพี่ชายสองสองคนเป็นครู
พี่ชายสองคนเป็นครูครับครับพี่ต้อยเป็นครูด้วยครับ
ตัวผมเป็นครูใช่น้องชาย
น้องน้องชายก็เป็นครู
เป็นครู ครอบครัวของพี่ชายน้องชายเป็นครู
โอ้ครับคือเรา
คือคือคู่สมรสนะครับคู่สมรสผมมีมีพี่น้องทั้งหมดสี่ท่าน
อ่า ครับครับ
ผู้ชายหมด
ครับ
ผู้ชายหมดเลยไม่มีผู้หญิง
อ๋อ ไม่มีผู้หญิงแล้วเป็นข้าราชการครูหมดเลย
ใช่ หมดทุกคน
แสดงว่าได้สายเลือดเต็มเต็มมาเลยนั่นแหละ
ใช่แต่คุณพ่อเป็นอะไรเป็นชาวนา
ครับ ครับเป็นเกษตรโอ้ครับอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่าประกอบอาชีพเออ ส่วนแม่บ้านผม
ครับ
ไม่ได้เป็นครูนะ
ครับ
รับอาชีพแม่บ้าน
โอ้แต่เป็นแม่บ้านที่สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับว่าอ่าครับผมครับมีอะไรต่อ
อ่าใช่ครับผม ทีนี้เนื่องจากว่ามีคุณแม่เป็นครูนะครับเป็นต้นแบบ
ครับ ใช่
นะมีพี่ชายเป็นครูไอ้ตรงนี้นี่เองนะครับที่เป็นสิ่งที่หล่อหลอมและก็ส่งเสริมให้
ให้เรา
ให้พี่เนาะ
ครับครับให้พี่ต้อยครับ
มาประกอบอาชีพเป็นครูครับทีนี้สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งนะครับในการประกอบอาชีพครูนะครับนะก็คือในปีพศ
ครับ
สอง พันสี่ร้อย เอ้ยสองพัน สองพันห้าร้อยโทษทีอ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยครับ
นะครับตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำขอบ
ครับ ครับ
อ่าก็ได้ส่งนักเรียนนะครับนะชื่อว่าเด็กชายพงศสิทธิ์มุกดา
ครับ
อ่านะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำขอบนะครับประกวดเพื่อรับรางวัลพระราชทาน
โอ้ ถือว่าเป็นรางวัลของนักเรียนที่
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับเด็กประมาณทั้งสี่สิบกว่าคนเองนะครับก็ส่งขึ้นไปประกวด
ใช่ใช่ ใช่ไหมครับ ครับ
ก็ได้รับรางวัลชมเชยนะครับนะจากเขตตรวจราชการที่สอง
อืม ครับ
นะครับ
ตอนนั้นเนาะครับ
ระดับประถมศึกษา
ครับผมครับ
ขนาดเล็กนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ โอ้
พอมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะครับที่ภาคภูมิใจก็คือได้รับรางวัลครูดีศรีพระศาสนา เคยได้ยินไหม
<laughs> ครับครับไม่ไม่ไม่ตอนนี้รู้สึกครับผมครับก็
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม อันนี้ได้รับจากสำนักศาสนาไอศาสนศึกษานะครับอำเภอหล่มเก่าวัดสะเกษ
ครับ ครับอ๋อครับผม
ใกล้ๆกันนี่เองนะครับนะท่านเจ้าคณะอำเภอพระครูอนุรักษ์วัชรธรรม
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ได้ให้รางวัลนี้
ใช่ครับเนื่องจากว่าสอนอะไรนะ
ครับ สอน
สังคม
สังคมใช่ไหมเกี่ยวกับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับ
พระพุทธศาสนาครับ
ใช่แล้วก็ส่วนมากก็จะนำกิจกรรมต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ย
ครับ
ที่เราไปร่วมกิจกรรมเป็นประจำนะครับก็เลยได้รับรางวัล
ใช่
ครูดีศรีพระศาสนานะครับ
ครูดี ครับ
รางวัลที่สามนะครับนั่นคือรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติหนึ่งแสนครูดี
ครับ ครับ
หลายท่านคงได้รับแล้วเนาะ
อืม ครับครับหนึ่งแสนครูดี
นี่ผมก็ได้รับอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจากสำนักงานครุสภา
ครับ ใช่แล้วครับ
นี่เป็นรางวัลอีกหนึ่งที่ภาคภูมิใจ
ที่จะมีเข็มใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า ระบายประกาศ ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ครับ
ประเภทลูกเสือสามัญในการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีนะครับระดับจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับจากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ ครับ อืม
นะครับตอนนั้นแล้วก็ได้รับ
ครับ
การคัดเลือกนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น
ครับ ครับ
นะประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
นะครับประเภทผู้สอนจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
นี่คือรางวัลสูงสุดของผู้กำกับลูกเสือเราครับ
ใช่ครับเป็นครูผู้สอนดี
อืม ครับ
แล้วก็รางวัลชนะเลิศประเภทเนตรนารีสามัญในการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด
ครับ
ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการเช่นกัน
ใช่โอ้
นะครับทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจในอาชีพครูนั่นก็คือนะครับนะ ก็ได้สอนสั่งให้นักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับจากประสบการณ์นั้นจากชีวิตการรับราชการเนี่ยทั้งหมดสามสิบแปดปีกว่าๆนะครับ
ใช่แล้ว ครับผม ครับ ครับ
นักเรียนก็เกิดการเรียนรู้นะครับมีทักษะ
ใช่
นะครับในการดำเนินชีวิตนะครับมีคุณลักษณะนิสัยที่ดี
ครับ
นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้ว
คือเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่นะครับ
เอาความรู้ที่เราได้สั่งสอนเนี่ย
ใช่
ไปดำเนินชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุขว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ครับ นี่คือ จุดประสงค์หลักของครูเรานะครับนะ
ใช่ครับ
คราวนี้เห็นเห็นจากที่เล่ามาได้รับรางวัลตอนที่อยู่โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านี่เยอะเลย
ใช่ครับเยอะเยอะที่จริงมันยังไม่ได้กล่าวเยอะนะ
นะครับ คราวนี้ ใช่ไหม
เยอะครับเยอะครับ
ครับที่เราไปรับรางวัลที่กรุงเทพด้วยนะครับ
ใช่ใช่
โอ้ตรงนั้นไป <laughs>
อันนั้นคือสร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ไหม <laughs> ครับผมแล้วคราวนี้อยากให้พี่ต้อยนะครับกล่าวถึงความรู้สึกนะที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าต่อต่อผู้บริหารนะครับต่อเพื่อนร่วมงานต่อลูกศิษย์ของเราที่ที่เราได้สอนด้วยแล้วก็จบไปแล้วด้วยครับ
ครับก็คือนับตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาทำงานณที่แห่งนี้นะครับนะก็ได้รับการต้อนรับด้วยดีนะครับจาก
ครับ ครับ
ผู้บริหารคณะครูและก็นักเรียนนะครับรู้สึกอบอุ่นใจมาก
อ่า
นะครับนะผู้บริหารก็ให้คำแนะนำ
ครับ
ส่งเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานเป็นอย่างดี
ครับ ครับผม
นะเพื่อนครูนะทุกท่านให้ความรัก
ครับ ใช่แล้ว
นะให้ความรักนะครับนะ
โรงเรียนแห่งนี้ให้ความรักซึ่งกันและกันหมด
ใช่เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับแล้วก็ความเป็นกัลยาณมิตร
ใช่แล้วครับผมพี่ต้อย ถูกต้องครับ
ช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างจริงใจ
ครับ
นักเรียนก็น่ารัก
น่ารักครับนักเรียนของเราน่ารักนะน่ารักน่ารักน่ารักครับ
น่ารักมากนะ ให้ ให้ความร่วมมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับจนประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างมากมาย
ครับ ครับ
เป็นที่ประจักษ์
ใช่แล้ว
ไม่รู้จะกล่าวยังไงละ
ถูกต้อง
เยอะไปหมดนะครับนะอันนี้ก็คือความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า
ครับ ดังนั้น นั่นคือความรู้สึกที่ประทับใจนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้พอ ใกล้จะจบแล้วเนี่ยในการที่จะคุยกันในวันนี้ผมอยากจะขอแบบว่าแนวคิดบ้างครับแนวคิดในการทำงานให้ให้มีความสุขเนี่ยนะครับเหมือนที่พี่ต้อยได้ได้ทำอยู่ตอนนี้ครับมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมสำหรับคณะครู บุคลากรโรงเรียนของเราที่จะเอาไปใช้ในการทำงานต่อไปครับผม
สำหรับคำแนะนำสำหรับครูโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่มีอะไรที่จะแนะนำมากมาย
ครับ
แต่ก็อยากจะบอกว่าชีวิตจะมีความสุขขึ้น
ครับ
ถ้ารู้จักแปดเรื่องดังต่อไปนี้
อ่าครับ
นี่บอกไว้บอกไว้นะครับเผื่อเราทำได้
ครับผมครับผมผม อ่า
ทำได้มีความสุขนะจริงๆแต่ขอให้ทำได้ทุกข้อ
ถูกต้องไหมครับ อ่า
หรือไม่ก็
ทำ
เกือบหมดก็ยังดีนะครับนะข้อที่หนึ่ง
ครับใช่ไหมครับ ครับผม
รู้จักรักและก็เห็นคุณค่าในตัวเอง ตัวเราจะต้องรู้จักรักตัวเอง
อ่า ครับ
นะแล้วก็เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญ
ครับ
เนี่ยตรงนี้นะครับนะเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขแล้ว
ครับ ใช่
ข้อที่สองนะครับให้รู้จักให้อภัยผู้อื่นรู้จักให้อภัยผู้อื่น
ครับ ครับ
เขาบอกว่าการให้อภัยคือทานอันยิ่งใหญ่
อ่าใช่แล้วไหมครับ
แต่การยอมแพ้นะครับอาจหมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องชนะ
ใช่ ครับ
แต่การยอมแพ้
ครับ
นะครับ มันก็อาจหมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน
ครับ
นะครับนี่คือข้อที่สอง
โอ้ ครับผม
ข้อที่สาม รู้จักปล่อยวางนะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ครับ
อะไรบ้างล่ะ ก็เหมือนกับอะไรนะสิ่งที่ผิดพลาดมาในอดีตอ่ะ
คือคือวางเออคือปล่อย
ใช่ไหม ไม่ต้องเอามาคิด
ถูกต้องครับ
ถ้าเอามาคิดเป็นไง
มันก็
เป็นทุกข์
ครับผมถูกต้องถูกเรา
เป็นทุกข์ คิดไปคิดมามันก็เป็นทุกข์นะครับนะข้อที่สี่ข้อที่สี่รู้จักให้มากกว่ารอรับดังพุทธภาษิตที่ว่าทัทะมาโนปิโยโหติ
ใช่ ครับหมาย
อ่า ก็ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ถึง อ๋อครับผม
อ่าใช่ไหมถ้าเราให้เขาเนี่ยสิ่งที่เราได้รับต่อมาก็คือความรักความศรัทธา
อ๋อใช่ใช่ใช่
จากผู้รับนะครับนะ
คืออย่าไปหวังคือให้ให้เขาไปอย่าไปหวังเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเอง
คือเราไม่ต้องไปหวังสิ่งตอบแทนนะครับนะสิ่งที่ได้ก็คือความอะไรครับ
ใช่ใช่ ความสบายใจเราใช่ไหมอ่าผูกใจเราครับ
ความสุขใจ สุขใจแล้วพอ
ครับ
นะครับไม่ต้องไปหวังว่า ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับนะ
<laughs> ครับผม
ข้อที่ห้านะครับรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ อ่าการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อ่าเพราะว่าการทำงานนี้ใช่ไหมครับต่างคนก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่
แล้วก็คำนึงถึงผู้อื่นอยู่เสมอนะครับรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นโดยปราศจากอคติ
ครับ คือฟังคนอื่นบ้าง
ใช่
ครับ
ก็คือคิดในแง่บวก
ใช่
อย่าไปคิดในแง่ลบนะครับพูดง่ายๆว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าไปคิดเอาตัวเองเป็นสำคัญ
อย่าอย่า ครับครับ
รู้จัก เอาใจเขามาใส่ใจเราข้อที่หกรู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี
ครับ
นั่นก็คือจงภูมิใจในสิ่งที่ตนเองมีข้อที่เจ็ด
ครับ
รู้จักกตัญญูรู้คุณคนนำพุทธภาษิตที่ว่านิมิตตังสาธุรูปนัง
ครับผม
กตัญญูกตเวทิตา
อืม
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี
อ่าใช่ครับ
สำคัญเลยความกตัญญูเนี่ยนะ
ถูกต้องไหม
เราต้องเป็นไงครับ ตอบแทน
ครับ
ผู้มีพระคุณโดยเฉพาะ
ใช่ บิดา
พ่อแม่
ครับผม
หรือบิดามารดารวมถึง
บิดามารดาครับ
ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็
ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาใช่ไหมครั่บอืม
ใช นะครับแล้วก็ ญาติพี่น้อง
ใช่
ขึ้นพ้องทุกคนทีนี้ข้อที่แปด
ครับผมข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายนะครับรู้จักพอ
อ่า
รู้จักพอก็คือพออยู่พอกินพอใช้
<laughs> ครับครับ
ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ่าของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับผมอืม
ไม่ต้องอะไรมากครับ แค่นี้พอครับ
ครับ
ถ้าทำได้ทั้งแปดข้อเนี่ยนะชีวิตเราก็จะเป็นสุขมากยิ่งขึ้น
โอ้วันนี้ได้ได้ได้ข้อคิดได้รู้จากวิธีการทำงานของของพี่ใหญ่ของเราเลยเลยนะครับนะขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนของ ครูแล้วก็บุคลากรโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่านะครับ
ได้
ขอแสดงความยินดีกับพี่ต้อยนะครับที่จะได้พักผ่อนแล้วก็
ครับ
สัญญาว่าจะต้องมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่หนีหายนะ
ไม่หนีครับ
ถ้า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 หนีหายเดี๋ยวผมจะชวนคณะครูนะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านบ้าง
โอ้ยินดีต้อนรับ
อ้าวห้วยมะเขือกับอนุบาลหล่มเก่า
สามกิโล
สามกิโล <laughs> นะแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวยังไง
แป๊บเดียว
ก็จะได้ไปเยี่ยมยามกันแล้วก็พี่ต้อยก็มากินข้าวกลางวันกับน้องๆกับ
อ๋อได้เลยครับนะ
ครับครับดังนั้นก็วันนี้ก็เราก็ขอลาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ต้อยครั้งนี้นะครับที่จะได้ไปพักผ่อน
ครับ
อ่าวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับพี่ต้อย
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุตาทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครูบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู